อ่ะมาครับผมมาต่อกันที่ชั้นสี่สิบถึงชั้นห้าสิบครับ มันให้ของไม่คุ้มเลยว่ะเหวลึกอ่ะโอ้ไม่ค่อยอยากเล่นเลยครับ อ่ะเหลือแมวทั้งหมดอีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวครับผม มาไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปจัดเซตก่อนครับผมเจ้าดาร์กเลเซอร์ครับน้องเลครับแมวเชิดหุ่นครับผมปลาจิ๋วครับแมวย้อนเวลาครับผมอากิระครับบิกินี่รันครับผมแล้วก็ปิดด้วยเจ้าโจรสลัดครับอ่ะมาครับชั้นที่สี่สิบเอ็ดครับผมมาดูซิว่าจะไหวไหมอากิระไปครับผมจิ้มมาเลยน้องจิ้มไปโอเคไม่มี damage เลยให้อากิระปืนใหญ่ไปก่อนครับผม ไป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 โนโนไปครับ ตีไปครับตีไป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 อ่ะแมวย้อนเวลาครับผม อ่ะแมวดาร์กเลเซอร์ครับผมไม่ได้ปั้นเลยครับเจ้าตัวนี้ โอเคออกมาจากบ้านละจิ้มไปอากิระนั่นแหละดีมากน้องสวยงามครับปืนใหญ่ไปก่อนเลยครับผม โอเคแมวย้อนเวลาไปครับ จิ้มไปจิ้มไปจิ้มไป ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับโอเค ออกมาเยอะจังเลยอ่ะเฮ้ย ให้ดันมั้งเถอะขอร้องละจะได้ชนะครับอากิระนั่นแหละดีมากครับอากิระจะมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วครับผม อ่ะจบบ้าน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 จัดการให้หน่อยเร็วอากิระคุง อ่าหรือจะไปปั้นอากิระเป็นร่างจริงดีนะ อ่ะอากิระมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผม แต่ร่างสองก็เก่งนะครับแล้วก็โดนแบนเลี่ยมเลยครับอืมช่วยไม่ได้อีกแล้วครับผม รอบต่อไปเจอเอเลี่ยนเนาะไม่น่ายากเท่าไหร่ครับชั้นที่สี่สิบสองครับมา อ่ะน่าจะชิวครับอ่ะแมวข้างไปเลยแล้วกันนะครับเจ้าแมวบินข้างครับผม ยิงให้หน่อยเร็วน้องโอเค เหมือนไม่มี damage เลยครับ เย่แล้วปืนใหญ่ไปก่อนครับผมไม่มีใครตายหรองั้นไปเลยครับน้องไฟครับ น้องไฟน่าจะเคลียร์ให้ได้อยู่ครับผมตีไปเลยน้องเออโหตีไม่เข้าเลยแฮะทำเป็นเล่นไป อากิระดีกว่าครับจริงๆอ่ะอ่ะอากิระไปครับผม โอเคครับปลาจิ๋วครับ ไปกงล้อเดียวครับผมเป่าตังครับเป่าตังครับ อ่ะเลื่อยไฟฟ้าไปครับผมน่าจะเคลียร์ครับโอเคมีเจ้าสล็อตเอเลี่ยนเนาะไม่น่ายากเท่าไหร่ครับปืนใหญ่ไปก่อนครับผมไปครับรีบไปรีบไปรีบไปจิ้มไปดีมากน้อง จิ้มไปอากิระคุงโอเคอากิระกระเด็นครับ เฮ้ยมันมาเยอะจังเลยอ่ะเขาไม่ถึงตัวนะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเออตีไปครับน้องไฟครับน้องไฟมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผม ตีไปรัวๆดีมากดีมากดีมากเออนั่นแหละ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 หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ครับผม โอเคครับเหมือนอากิระ buff damage เลยแฮะ อ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเรียบร้อยครับอากิระไปเกิดครับผมอ่ะ ไม่มีตัวขวางแล้วก็ตีเลยครับเจ้าสล็อตเออโดนน้องไฟเต็มที่ครับเอ้ยน้องไฟเรียบร้อยครับน้องไฟไปแล้วครับหนึ่งตัวอ่ะจบครับจบจบจบรีบไปเคลียร์บ้านเลย อ่ะไม่ยาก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 แล้วก็ได้มาเป็นตาแมววิเศษครับผม โอ้โหมันแบนอีกแล้วครับแบนแบบช่วยไม่ได้ด้วยนะโอ้ยหลังๆเริ่มช่วยไม่ได้เยอะแล้วเนี่ย รอบต่อไปเจอเอเลี่ยนกับตัวเหล็กครับไม่ยากไม่ยากไม่ยากมาชั้นที่สี่สิบสามครับ มาขอดองตังก่อนแล้วกันนะครับปอดตังครับปอดตังครับอ่ะลองเอาหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ไปจัดการหน่อยแล้วกันนะครับถ้าไหวก็น่าจะชิวๆครับผม โอ้แล้วพี่จะเดินมาทำไมล่ะเฮ้ยโอ้โหไม่น่ามันแล้วเนี่ยโอ้ย ไปครับไปครับ เจ้าไฟครับผม ไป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 ช่วยหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เอาไม่ทันแล้วหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์มันไปแล้วนี่นะโอเคครับได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ตีไปครับน้องไฟโอเค ไปครับแมวโอกาสครับผม ตีไปน้องไฟสวยงามครับ จบเลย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 อ่ะเสียงผมแปลกๆหน่อยนะ มันมีอ่าเสมหะ อ่ะไม่เป็นไรครับ จบแล้ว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  รอบนี้ได้มาสามแสนครับผม โอ้โห มันแบนโดยที่ผมช่วยไม่ได้อีกแล้วครับ เพราะอะไรครับอ่ารอบต่อไปเป็นนกคุ้งเนาะ มาครับชั้นที่สิบสี่ครับ แมวผมไม่น่าจะพอนะ หลังๆเนี่ย อ๋อมันแบนแบบ ผมไม่สามารถช่วยได้หลายครั้งแล้วเนี่ย แย่มากครับ ติดกับดักได้แย่มากครับผม ผู้กล้า quest แมวครับผม ไปไปไปจัดการให้หน่อย เออ สุดยอดครับ รีบไปครับรีบไปครับ ไม่ควรเอาตากล้องมาหรือเปล่านะ นั่นน่ะสิเอาไปครับน้องไฟครับผม เอาไปครับแมวกรงเล็กเหล็กครับ ไปเรื่อยๆครับอ่ะน้องอ่ามิกุครับผมตากล้องไปครับอ่ะตีไปครับตีไปตีไปตีไป เออโดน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  ไปครับรีบไปครับรีบไปครับไอตัวปัญหาก็คือไอเจ้าตุ่นครับผมนั่นแหละตัวปัญหาเลยครับผู้กล้า quest แมวมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ ไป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 รีบไปเคลียร์ครับรีบไปเคลียร์ครับอ่าเจ้าตุ่นมันไปตอนไหนเนี่ยไม่ทันมองเลยครับผม จบแล้วจบแล้วจบไปแล้วจบบ้านเลยครับผมโอเคครับเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับนั่นเป็น ตาแมวแหล่ครับอ่ะรอบนี้ช่วยได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็เจออากุด้วยครับผม เอาตัวอะไรไปเล่นดีอ่ะอ่าผู้กล้าแล้วกันนะครับเกียร์เหมือนเดิมครับโอ้โห มันมาก่อนเลยครับไปนะครับตากล้องไปจัดการให้เราเร็วน้อง ไปครับตากล้องไปรัวๆครับผมเป่าตังครับ ถ้าฆ่าได้จะได้ตังค์เยอะมากครับผมจัดการเลยตากล้องเป่าตังค์อีกหนึ่งรอบครับผม โอเคครับเจลิลินไว้ครับ อ่ะน่าจะชนะครับอ่ะผู้กล้าผู้กล้าผู้กล้าอะไรนะผู้กล้า quest แมวครับผม ไปไปไป Healer Cat ครับไป โอเคโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละครับน่าจะเคลียร์ครับผมเออตีไปครับตีไปครับจริงๆไม่ควรใส่เซตมาขนาดนี้หรอกครับแต่กลัวแพ้ครับผมเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับดูซิว่ารอบนี้จะได้มาเป็นอะไรครับนี่เจ้านกอย่างเท่เลยครับเออไม่ได้อะไรเลยครับผม อ่ะมาครับชั้นที่สี่สิบหกครับผม โอเคไปครับไปรัวๆครับตากล้องครับเป่าตังครับเป่าตังครับ จัดการให้เราเร็วน้องเนี่ยแค่นี้ยังสู้ไม่ได้เลยครับอืมเอาไปครับ Healer Cat ครับผมไปอยู่เวลาให้หน่อยเร็ว โอ้โหยังไม่ทันอยู่เวลาครับมันไปเกิดก่อนครับผม เอาไปครับตัดหญ้าไปครับเจ้าดาเลียซานครับผมไปโซไปโชว์ศักยภาพหน่อยครับ บัมดีมากน้องโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่บัม เอาไปครับเจ้าผู้กล้า quest แมวครับผมมีแต่แมวตัวใหญ่ๆครับรอบนี้ อ่ะไปครับเจ้านกไปครับผม ฮิวเลอร์แคทครับไปไปเรื่อยๆครับปืนใหญ่ไปก่อนครับผมขึ้นมาเอออย่าเข้าไปอย่าเข้าไปในดินครับค่อยๆดันไปครับค่อยๆดันไปครับ โอเคไปถึงบ้านมันน่าจะเคลียร์ง่ายๆครับผมน่าจะจบแล้วครับ อ่าไปครับไปครับเจ้าหมูเจ้าหมูที่อ่อนแอครับทำอะไรไม่ได้หรอกตอนเนี้ย จบเลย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 ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นครับ คิดแค่ว่าจบบ้านอย่างเดียวครับผมโอเคครับเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็นอะไรครับตามแมว super rare ครับอ่ะแล้วก็รอบนี้ก็ช่วยไม่ได้เช่นเคยครับเพิ่งได้ดาเรียนซานมามันเอาของผมไปกินแล้วอะโอ้โหอย่างแย่เลยครับโอเคมาละมาละมาละไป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 แมวเห็ดไปครับจัดการให้หน่อยเร็วดีมากน้องไปครับตากล้องไปรัวๆเลยครับผมจัดการสวยมากครับแมวเห็ดแมวเห็ดไปเพิ่มครับ โอเคแค่แมวเห็ดก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย <laughs> พูดเป็นเล่นไปมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับน้องแกมมาครับผมไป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 แกมมาโตคืนครับ โอเคครับแมวเห็ดไปรัวๆเลยครับ ตีไปตีไปเข้าไปตีมันเข้าไปตีมันไปจัดการเจ้าป่าบ้านนั้นหน่อยโอ้ยพูดอะไรวะเนี่ยลิ้นพันครับผม ตีไปครับโอ้โหแกมมาแกมมาคุงแกมมาคุงโอเค เย่แล้วแกมมาไม่ได้ตีเจ้าซอมบี้ครับเลยไม่ได้ชำระล้างเลยครับผมอ่ะเจ้าแมวยานบินครับไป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 เฮ้ยมันเท่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป อ่ะน่าจะเคลียร์ครับน่าจะเคลียร์ครับไม่ช้าก็เร็วครับผมตีไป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 โอเคครับเจ้าป่าพาทิตแตกไปที่เรียบร้อยครับจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยมาดูซิได้อะไรไหมได้มาสามแสนครับผมอ่ะโดนแบนไปตามระเบียบครับผมแต่รอบนี้โดนแค่สี่ตัวเนาะแล้วก็ช่วยได้ด้วย โอเคขอดูก่อนแล้วกันนะครับเหล็กกับเอเลี่ยนเหรอช่วยเจ้ายานบินแล้วกันนะครับ อ่ะมาครับชั้นที่สี่สิบแปดครับผมไม่ยากไม่ยากไม่ยากสักด่านครับแต่แมวเริ่มหมดแล้วครับตอนเนี้ย ป่อตังครับผมป่อตังครับ มาเมื่อไรจะมาเนี่ยโอเคเปิดมาด้วยเอเลี่ยนเนาะ ไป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 เจ้าป่าไปครับ ไปจัดการให้หน่อยเร็วดีมากดีมากดีมากเจ้าขาขายาวครับ เตะโอ้โหไม่ต้องเตะเลยครับจบละจบละอ่ะยานบินไหมครับผม แต่อยู่น่าจะเขี่ยง่ายๆครับตีไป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 หาตัวคีไปเพิ่มครับผมเดี๋ยวเพครับ โอเคยิงไปครับนั่นแหละประมาณนั้นครับ อ่ะไปให้หมดเลยครับผมไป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 ปล่อยใครได้ปล่อยไปให้หมดครับ อ่ะตีไปครับตีไปครับตีไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ขี่เท่านั้นครับผมโอเคถ้าขี่ได้ก็ชนะครับไม่มีอะไรยากครับที่เหลือก็แค่จบบ้านครับผมปืนใหญ่ไปก่อนครับ อ่ะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับรอบนี้จะได้อะไรไหม ได้มาเป็นตาแมวอูเบอร์สองอันครับผมไปต่อครับอ่ะรอบนี้โดนแบนไปห้าตัวครับแต่สามารถเลือกช่วยได้มาหนึ่งตัวครับผมผมเลือกเจ้าทำบะหมี่แล้วกันนะ อ่ะมาครับชั้นที่สี่สิบเก้าครับผมติดไปเรื่อยๆครับโอ้โหเจ้าเป็ดเทพมาแล้วเนาะ ตัวปัญหาเลยครับน้องสกิบัตครับผมไปเลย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 เจ้าเห็ดครับ อ่ะไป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 รีบไปรีบไปครับมังกรครับมังกรข้างครับผม โอเคได้อยู่น้องสกิบัตอ่าไททันจิ๋วครับ ปะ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 แมวฤาษีครับผมอ่ะประมาณนี้ครับน่าจะชนะอยู่ครับผมโอ้ปัญหาคือเจ้ากบมาแล้วครับ บ้าเอ้ยมีเจ้ากบด้วยโอ้โหมันตี slow ดิมันตี slow ดิโดนเต็มๆแน่เลยเนี่ยน้อง succubus โดนไหมเนี่ยอ่าน่าจะโดนอยู่บังคับนั่นน่ะโอ้โหเอ้ยหรือไม่โดนนะน่าจะไม่โดนครับแต่น้อง succubus ไปเกิดแล้วครับผม ไปครับน้อง succubus ไปเพิ่มครับผม เอาไปไปไปเจ้าปลาข้างไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขอให้เข้าไปได้ครับเข้าไปเข้าไปเข้าไปทุกอย่างจะจบครับแค่เข้าไปได้ครับผมโอเคไปครับไททันจิ๋วครับอาแมวฤาษีครับผมไปครับเจ้าปลาข้างครับมังกรไปครับ โอเคถึงหน้าบ้านมาแล้วจบเลยจบเลยจบเลยเคลียร์บ้านครับเคลียร์บ้านครับไม่ต้องไปสนใจเจ้ากบเนาะ จบบ้านเลยครับเอ้ยแมวฤาษีหลุดมาได้ครับเจ็บแน่เจ้ากบเจ็บแน่บอกเลยเจ็บแน่เออโดนเต็มที่อ่ะโดนเต็มที่อ่ะเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับดูซิได้มาเป็นอะไรครับผมได้มาเป็นสามแสนครับแล้วก็โดนไปสี่ตัวครับผมหายเลี่ยมเลยครับใส่เป็นแมวองครักษ์ครับน้องคาเลต้าครับยังไงรอบนี้ก็หายหมดครับเตรียมใจโดนทิ้งไว้เลยครับแมวมูแมลงครับผมเจ้าฮูลาฮูปครับ ชั้นที่ห้าสิบครับผมมา พร้อมโดนทิ้งสุดๆครับรอบนี้ ไปครับองครักษ์หลวงไปครับผมเป่าตังครับเป่าตังครับแค่องครักษ์หลวงน่าจะชนะแล้วปะ เวอร์เวอร์เวอร์ตลอดครับผมเนี่ยเอาปลาข้างไปครับผมโอ้เรียกผิดอีกแล้วเจ้าเกาะข้างครับ ไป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 เกาะข้างไปเพิ่มครับผมจัดการจัดการจัดการ โอ้โหไม่ไหวแฮะไม่ไหวไม่ไหวได้อยู่ครับน้อง succubus ไปครับ อ่ะคาเลต้าครับผม มาแล้วมาแล้วเจ้านางฟ้าทะเลครับไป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 มังกรข้างครับมังกรข้างไป โอเคครับจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลยพูดบ้าอะไรวะเนี่ย รีบไปครับรีบไปครับรีบไปเคลียร์เลยครับน่าจะใกล้แล้วครับน่าจะใกล้แล้วครับเออแค่จัดการเจ้าหมีบ้านั้นได้เนาะ อ่าปืนใหญ่ไปก่อนครับผมเตะไปเตะไปดีมากน้องโอ้โหยังไม่ไปอีกอ้อยยิงไปยิงไปได้อยู่ครับได้อยู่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  เฮ้ยอย่าพลาดแพ้นะเว้ยแพ้ขึ้นมานี่เจือนเลยหน้าหน้าผมเนี่ยไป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 รีบไปครับรีบไปครับ เคลียร์ให้หน่อยเร็วเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย อ๋อตากล้องตากล้องสวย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  ขอแค่เดินเข้าไปเตะได้น้องดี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 โอเคอ่ายังไม่ไปอีกเฮ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ยไอ ไอเจ้าหมีบ้านั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่ครับผม เฮ้ยไปดิไปไป ไปได้แล้วยอมแพ้ได้แล้วเพื่อนเอ้ยโอ้โหแย่ละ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  โอ้โหโอ้ถึงบ้านผมเฉยเลยเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาสวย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 ได้อยู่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 โอเคโอ้รอดรอดรอดยานบินไหมครับ ไปเลยไปเลยไปเลยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหเกือบเย่ครับเกือบเย่ครับผมเย่ผมเย่ <laughs> ผมเย่โอเคครับถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วจบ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 เคลียร์เลยครับเคลียร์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  อ่ะสบายใจแล้วครับผม โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ได้มาเป็นตาแมวมืดครับ โอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม อันนี้คุ้มครับ เยี่ยมไปเลยครับผม โดนแบนไปเจ็ดตัวครับ ตามระเบียบครับ ถ้าจะให้เลือกช่วยจริงๆนะเหรอ อ่ะ เจ้านี่เลยครับ เจ้าป่าคังครับผม เอามา ก่อนจบคลิปครับผม ผมมาเคลียร์ด่านนี้ต่อแล้วกันนะครับ ฤดูกาลที่หนึ่งของวันไปโรงเรียนครับผม เคลียร์ได้ประมาณสามด่านครับ อ่ะ ชิวๆชิวๆชิวๆไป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 นักวิจัยครับผม ไปจัดการให้หน่อยเร็ว อ่า รถไฟไปครับ ชนหน่อยน้อง โอเค สิงโตไปครับผม ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก รีบไปเคลียร์เลยครับ อ่ะ แล้วก็บาฮามุดครับ เฮ้ย บาฮามุดผมยังไม่ได้ใช้ในด่านเหวเลยนี่นะ เดี๋ยวค่อยเอามาใช้ครับ คอยดูนะ เอามาใช้ปุ๊บโดนแบนปั๊บเลยครับ บาฮามุดเนี่ย ไปต่อครับ อ่ะ มาถึงด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ จำไม่ได้ครับ การบ้านที่ลอกมาครับผม โอเค เมื่อก่อนผมก็ลอกบ่อยนะการบ้านอ่ะ เออ ชนไปดิ ไปครับ ไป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  ไปครับสิงโตไปครับ จัดการให้หน่อยเร็ว โอเค น้องเขาเขาเขาปั้นก็เย่แล้วครับ โอ้ ลิ้น เรียบร้อย เคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับผม อ่ะ ได้มาเป็นจดหมายครับ แล้วก็ไปต่อครับ มาครับผม ด่านสุดท้ายของวันนี้ครับ แอบกระซิบกระซาบครับ อ่ะ ไปครับนักวิจัยไปจัดการให้หน่อยเร็วน้อง ไปครับ ยังลบไปรัวๆเลยครับผม ว่ายน้ำไปครับ ไม่ยากไม่ยาก ขอแค่นักวิจัยตีติดขี้เนาะ โอเคนั่นแหละ เคลียร์แล้วครับ แล้วก็บาฮามุดครับ จบเลย อ่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ บาฮามุดยังไม่ทันเคลียร์เลยครับผม อ่ะ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ